อยน้องจีของพี่อ่ะอ๋อของแอดถาปนีเหลือ ของไอ้จีเหลือเจ็ดแอดถาปนีเหลือหก ตกใจไงหันมาเจอโทรศัพท์อ้าว ตายแล้วหน้าออกกล้องทำหน้าไม่ถูกอีก ปั่นก็เจอท่านรองวันนั้นเลยอ่ะทำหน้าไม่ถูก <laughs> ที่เหลือหกเจ็ดร้อย ประตูรถไหม ขึ้นมาไม่มีดวงตาแต่ประตูก็มีดวงตาเรื่อยเนาะ แล้วก็ขึ้นเช้าๆอ่ะ ถ้าวันไหนก็ขึ้นยี่สิบนาทีสามสิบนาทีไม่มีดวงตาเขาก็จิ้มลงเนาะ แต่ช็อตประตูก็ ก็ปังอยู่มีหลักพันมีหลักหมื่นอยู่ แต่ของศิษย์ล่ายังไม่มีช็อตปัง เดี๋ยวต้องสอนใส่เพลงอะเนาะ เลขาก็ไม่เข้ามาหรอกถ้ารองก็ไม่เข้ามาหรอกสามสิบเลิฟก็สิบ สิบสามดวงตามั้งเนี่ย กี่ดวงตาก็ไม่รู้ สิบหกดวงตาเอ๊ะ อีกอันหนึ่งสิบหกอีกอันสิบสาม เลิฟสามสิบเอ็ดจ้าหวัดดีจ้าคุณย่า เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ทันดู <laughs> หัวหน้าแม่บ้าน <laughs> ก็น้ำเดิมมาใส่เสื้อลายสก๊อตสีน้ำเงิน ใส่ไอ้โม่ง ใส่แว่น แล้วก็แบบยังไงละกลัวลมแรงเนาะเปิดไอ้ บลูทูธ ใส่หูด้วย แล้วให้เสียงมันอยู่ กับตัวเองก็ตั้งกล้อง <laughs> รถทุกวันไม่รู้พี่ยูว่าไปทำอะไรสมอง <laughs> แอดถาวันนี้ ทุกท่านนะคะจอดฟังเหนื่อยค่ะ ขอบคุณมากนะคนดีที่ถูกลืมนะแอดคุณย่านะ พรุ่งนี้อ้ายก็ไม่ได้ขึ้นอุ้ยเด็ก แต่แม่เขาก็ตัวไม่โตนะ ลูกก็สูงกับเท่าแม่ละหันกล้องหนีเถอะ <laughs> เขาจะไหว้พระก็ยังไม่รู้เลยจะจุดธูปกี่ดอก ไม่มีไอ้โม่งปิดหน้าเด้อเมื่อกี้ อย่า ให้ยายน้องเห็นเต็มๆ ไม่รู้อะไร ใส่ ไม่รู้อะไรหันหน้าใส่กล้องอย่างดีเลยว่ะ สิ <laughs> โอ้มาแก้แค้นอ้ายใช่ไหมที่เมื่อวานนี่อ้าย ตัดไอ้นั่นไว้อะ ตัดไฮไลท์ไว้อะ ตัดไฮไลท์ลุงนอกคอก <laughs> ก็อายหัวเราะเสียงดัง มีคนไหว้พระเดี๋ยวเขาก็ไม่มีสมาธิ เอ้าเด็ก เด็กก็วิ่งล้อเขา เขารู้นะว่ากล้องไปทางไหนเขาก็จะวิ่งตัดหน้ากล้องด้วย อายจะไปไหนดี <laughs> กล้องกล้องอายจะไปไหนดี เด็กน้อยวิ่ง <laughs> เขาไหว้เขาไหว้พระอะไรเขาไหว้จริงๆโอ๊ย ไอ้คิดว่าไอ้มาผิดวันนะเนี่ย <laughs> เอ้ยไอ้บอกมาถูกวันละวันกูอะ รูปร่างพจมานดูย้อนหลังเลยลูก ลูกหญิงติ๋วดูย้อนหลังเลย แมวนอนกินสวัสดีจ้ะ ใครจะดูย้อนหลังย้อนหน้า สามสิบเอ็ดเลิฟได้สิบสองคนดู อาจจะหันกล้องไปไหนเนาะ แม่ก็ตัวเล็กเนาะลูกเขาก็เลยตัวเล็ก เหมือนเด็กน้อยมาไหว้พระกันเลยอะ ถูกวันแล้วจ้าว่ะ หม่อมแม่ สวยมาก สวยมากอีกแล้ว <laughs> สิแหละ มีตัวเอสแล้วรักษาดีๆเด้อพี่อ้ายอย่าให้หายอีกเด้ออุ้ยประตู